โอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี และก็ เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เราฟังธรรมะเราเรียนธรรมะนะ เราปฏิบัติธรรมะเนาะ เรียนธรรมะเรียกว่าปริยัติเนาะ คือศึกษาพระธรรมคำสอนนะ ศึกษาประวัติต่างๆเพื่อให้ความลงใจเพื่อให้เกิดศรัทธา แล้วก็ นำไปลงมือปฏิบัตินี่เรียกว่าภาวนาเนาะนี่ ส่วนผลของการปฏิบัติก็คือปฏิเวทเนาะ นั่นแหละค่อยจะรู้ผลมันเนาะเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราอยู่ในขั้นของการปฏิบัติเนาะ โดยนำเอา พระธรรมวิธีก็คืออานาปานสติมาฝึกมาหัด เนาะ ทำให้มากเจริญให้มากด้วยอานาปานสติสมาธิเนาะ เพื่อยังผลไปสู่ปฏิเวทนะ เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายเนาะ จะได้รับผลหรือเรียกว่า สภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้น นะ จากการปฏิบัตินั้นๆนะเพื่อยังความดับทุกข์รู้แจ้งในทุกข์ รู้แจ้งในเหตุแห่งทุกข์และก็ความดับลงของทุกข์นั้น เรียกว่าปฏิเวทเนาะ เพราะฉะนั้น เราทุกคน ไม่ว่าหญิงหรือชายไม่เลือกชาติกำเนิดสูงต่ำดำขาว ธรรมะ ยุติธรรมเสมอถ้าผู้นั้นนำมาปฏิบัติ เรียกว่าลงมือทำเนาะยังผลให้ถึง ความ ดับลงแห่งทุกข์ได้ นะ พระเจ้าตรัสว่าบุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโรคจะไม่ว่างจากพระอรหันต์เห็นไหม เพราะฉะนั้น ในทางสมมุติ พวกเราต่างกันพระชีนะ ผู้หญิงผู้ชายแต่ในทางวิมุตติเราไม่ต่างกันดอกเนาะ ล้วนเป็นอันเดียวกันเป็นหนึ่งนะ เสมอกัน ด้วยธรรมเนาะ เพราะฉะนั้น สุขใด จะเท่าความสงบเป็นไม่มีเนาะเพราะความสงบนั่นแหละเรียกว่าผู้ทรงธรรมเนาะ ความสงบจากอะไรอ่ะ จากอาสวะจากอารมณ์ทั้งปวง จิตใจสงบนะ เรียกว่าสงบจากอาสวะ สงบจากอารมณ์ นะเพราะฉะนั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เราก็จะเห็นแจ้งในความดับลงนะนี่ของทุกข์นั้นๆนะเรียกว่าสิ้นสุดนะ แห่งทุกข์นะ เพราะฉะนั้น ทุกๆคนนะ ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงได้ทุกๆคนนะ ไม่ใช่ไปนั่งคิดเอา อธิษฐานเอาอยากได้อย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำมันเป็นไปไม่ได้ เนาะ เพราะฉะนั้น ต้องลงมือทำทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งมั่นเชื่อมั่นนะใน ศีลนะในพระพุทธในพระธรรมพระสงฆ์ เรียกว่ารัตนตรัยนี่แหละเป็นที่พึ่งอันเกษมนะเป็นที่พึ่งอัน ชอบเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเนาะเพราะฉะนั้น จงมั่นใจเราเอาศีลเอาธรรมนี่แหละเป็นที่พึ่งของใจเราเนาะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะต้องไปถึง ในที่สุดแห่งทางพ้นทุกข์ให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นหลวงตาก็ขอให้กำลังใจที่พูดอยู่ทุกวันนี้พูดให้กำลังใจ พูด เหมือนกับ สร้างขวัญกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงมั่นใจในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์นั้นเนาะที่พวกเรานับถืออยู่ นะ เชื่อมั่น ไม่ใช่เป็นหลงเอา สิ่ง ข้างนอกมาเป็นตัวเป็นตนเห็นไหมหลงอารมณ์หลงอารมณ์กามารมณ์เนี่ยเห็นไหมหลงความโลภหลงโทสะเนาะ นะ หลงดีหลงชั่วอยู่อย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราทั้งหลายจงตั้งมั่นตั้งจิตตั้งใจนะ ทำให้ถึงความพร้อมความเพียรเนาะเพราะฉะนั้นอานาปานสติสมาธิเนาะ นั่นแหละเป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้พวกเรานะเพราะฉะนั้น จงมั่นใจในตัวเองมั่นใจในธรรมะมั่นใจในศีลนะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ กำหนดสติรู้อยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ เพียงพอสำหรับคำว่าสิ้นแห่งความเป็นทุกข์ได้เนาะ อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยธามณิโชติราโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ